สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการทำตะไคร้อบแห้งด้วยพาราโบลาโดมค่ะ ตะไคร้นะคะเป็นพืชสวนครัวที่มีปลูกทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ในบางครั้งนะคะ ตะไคร้เนี่ยก็จะมีภาวะตะไคร้ล้นตลาดหรือราคาตกต่ำนะคะ ดังนั้นการทำแห้งนะคะจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะ ที่จะทำให้ตัวตะไคร้เองเนี่ยมีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็สามารถเก็บรักษาได้นานค่ะสำหรับตะไคร้อบแห้งนะคะ สามารถทำอะไรได้บ้างก็อาทิเช่นทำเป็นเครื่องต้มยำอบแห้งทำเป็นชาตะไคร้หรือแม้แต่ทำเป็นสมุนไพรไล่ยุงค่ะ สำหรับการเลือกตะไคร้ที่จะมา ทำอบแห้งนะคะ เราจะเลือกตะไคร้พันธุ์อะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ที่ทุกคนมีนะคะ หลังจากที่ตะไคร้เนี่ยเอาไปอบแห้งแล้วด้วยธรรมชาติของมันนะคะ ตัวตะไคร้เองเนี่ยก็จะมีลักษณะสีออกชมพูนิดๆนะคะ แต่ถ้าผู้ประกอบการหรือใครนะคะ ที่ต้องการตะไคร้อบแห้งที่ไม่มีลักษณะเป็นสีชมพูนะคะ หรือว่าสีชมพูอ่อนๆนะคะ แนะนำให้ใช้ตะไคร้พันธุ์เกษตรนะคะ หรือขาวหยวกค่ะ สำหรับการเตรียมนะคะก็จะนำตะไคร้นะคะ ไปตัดส่วนที่ไม่ใช้ออกนะคะ ตัดตรงปลายนะคะออกนะคะ ของส่วนตะไคร้ที่เราจะไม่ใช้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตัดส่วนหัวบริเวณนี้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้นำไปทำแห้งนะคะ ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยค่ะ เราจะตัดส่วนปลายออกไปนะคะ จะเหลือแต่ส่วนที่เราต้องการทำแห้งไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการแกะกาบนะคะของตะไคร้ออกนะคะ คือส่วนที่เราไม่ต้องการนะคะ กาบตะไคร้ที่แกะออกเนี่ยค่ะ จะมีลักษณะเป็นสีออกแดงๆนะคะ หรือสีน้ำตาลเข้มนะคะ เราจะทำการแกะมันออกค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของตะไคร้นะคะ ที่เราจะเอาไปซอยไปหั่นหรือไปสไลด์นะคะ จะสังเกตเห็นว่าตัวตะไคร้นะคะ จะมีลักษณะสีขาวออกเขียวๆนะคะ ไม่มีส่วนที่เป็นสีน้ำตาลค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเข้าสู่กระบวนการก็คือการซอยนะคะ การซอยเนี่ยจะซอยให้มีความหนาอยู่ที่ประมาณ 0.5 เซนติเมตรนะคะ หรือประมาณ 5 มิลลิเมตรค่ะ หั่นให้สม่ำเสมอกันนะคะ จะสามารถสังเกตเห็นได้นะคะสำหรับตัวตะไคร้ที่ซอยออกมาแล้วนะคะ แกนกลางของตะไคร้อะค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นออกสีชมพูนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยผู้บริโภคนะคะก็จะไม่ต้องการค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราซอยตะไคร้นะคะ ก็จะได้ลักษณะของตะไคร้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราจะเข้าสู่กระบวนการนะคะ การลวกค่ะ ซึ่งเราจะลวกที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลา 30 วินาทีค่ะ น้ำนะคะก็จะมีลักษณะมีน้ำปุดขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ยังไม่ถึงขนาดเดือดนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราเทลงไปแล้วค่ะ เราจะจับเวลาเลยค่ะ ในขั้นตอนการลวกนะคะ เราจะจับเวลาอยู่ที่ 30 วินาทีค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำช้อนขึ้นมาค่ะ เอาไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ เป็นเวลา 1 นาทีค่ะ เพื่อเป็นการลดอุณหภูมินะคะ ของตัวตะไคร้ค่ะ จากนั้นเราก็เริ่มจับเวลาเลยค่ะ 1 นาทีนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการลวกตัวตะไคร้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำไปเทนะคะ ในตะแกรงให้เป็นชั้นเดียวค่ะ และนำเข้าสู่พาราโบลาโดมค่ะ การตากแห้งนะคะ ด้วยพาราโบลาโดมจะเป็นต้องใช้แสงแดดนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าจะให้ดีขอแนะนำว่าควรจะนำเข้าตากนะคะ ตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าค่ะ สำหรับแดดดีนะคะ จะใช้เวลาตากอยู่ประมาณวันครึ่งถึง 2 วันนะคะ ก็จะได้ตัวตะไคร้อบแห้งค่ะ สำหรับการสังเกตนะคะ ว่าตะไคร้เนี่ยแห้งหรือยังนะคะ ให้สังเกตนะคะ ลองจับตัวตะไคร้ดูสังเกตว่าจะไม่เปียกนะคะ แล้วถ้าเรามีเครื่องมือนะคะ ในการวัดปริมาณน้ำอิสระนะคะ จะพบว่ามีค่าไม่เกิน 0.5 นะคะ และถ้าวัดปริมาณความชื้นนะคะ จะต้องมีปริมาณความชื้นไม่เกินร้อยละ 10 ค่ะ สำหรับการทำแห้งตะไคร้นะคะ มีทริคเล็กๆนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเราใช้การลวกนะคะที่ 60 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งเป็นการทำลายเอนไซม์นะคะ จะทำให้ตัวตะไคร้อะค่ะ มีสีที่ดีมากขึ้นนะคะ ก็คือเป็นการยับยั้งการเกิดปฏิกิริยาสีน้ำตาลด้วยค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่าการทำแห้งตะไคร้เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยทีเดียวนะคะ ตะไคร้เนี่ยสามารถนำมาแปรรูปนะคะ เป็นตะไคร้อบแห้งได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ สามารถกดติดตามนะคะ พวกเรานะคะในการสาธิตการทำผักผลไม้แช่อิ่มอบแห้ง หรือการทำแห้งสมุนไพรในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ